สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ มาขยาย พันธุ์หน่อของฮาลาฟัดนะครับ
แล้วก็ มาเริ่มขุดกันเลยนะครับ นะครับ อันนี้เดิมเป็นกอใหญ่นะครับ แล้วก็ขุดมาแล้ว นะครับ นี่ เราแยกหน่อออกมาแล้วครับ ใหญ่มาก นะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดหน่อที่เราจะขยายออกไปได้นะครับ นี่ครับต้นมัน นะครับ สังเกตดู แพะก็กินนะครับ ดึงไปอยู่เรื่อยนะครับ เพราะอยู่ใกล้คอกแพะ นะ กินดีครับ นะครับ เราตัดออกมาแล้ว
เนี่ย หน่อที่เราจะไปขยาย นะครับ อันนี้ก็ขยายได้สี่หลุมนะครับ ได้สี่หน่อ นะครับ สี่หน่อ
จะเอา ลำต้น อย่างนี้เนี่ย ไปขยายก็ได้นะครับ ปลูกแนวนอน ตัดจากช่วงนี้ให้เป็น เป็นท่อน นะครับ หรือจะปลูกแบบ หน่อก็ได้ครับ แยกหน่อ นะครับ นี่นะครับ แยกหน่ออย่างนี้นะครับ หน่อมันจะเหมือนตะไคร้ครับ
ใบ เนี่ยเราตัดใบออก นะครับ ใบแล้วก็ไปให้สัตว์ ใบใหญ่ครับ ใบใหญ่ ของชอบเลย ใบใหญ่ ผมเทียบกับตะเข่งให้ดูครับ เห็นไหมครับ ใบใหญ่กอใหญ่ นี่เทียบกับตะเข่งนะครับ เข่งใบใหญ่นะครับ นี่เราแยกหน่อไปแล้ว